ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวสิมาเบิ่งเขาเจ้าดำนาครับผม มีไอ้สอ เห็นแวบๆ มีไอ้สอ มีไอ้เพ็ญครับผม เจ๊อ๋อยบ่นี่ เบิ่งทรงนี่ครับผม ย่างข้ามทางมาแล้ว โอ้ย ทางอิหยังเนาะ ขี้เดียด อบต. เด้ หามึงเอ้ย มีแต่โศก มีแต่นี่บัดนี้นี่ ปีใดก็บ่พัฒนาจักเทื่อ เบิ่งถนนหนทางครับผมนี่ โอ้ย ทาง อบต. ขี้กากอีหลีวะ เส้นทางไปบ้านน้อยลำพูครับผม เส้นทางไปบ้านน้อยลำพูนี่ โอ้ย อบต. กุดจับครับผม บ้านท่าสามัคคี เส้นทางบ้านน้อยลำพูนี่ครับผม เส้นทางการเกษตรเนาะ โอ้ มีอยู่บ้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้าหกหลังนี่ครับผม บ่มาพัฒนาจักเทื่อ เอาแต่หินคุกมาลงมานี่ บ่แม่นคุกครับผม หินอีหยังบุนี่ หินแกรนิตบ่ หินอีหยังบุนี่ หินคุกครับผม โอ้ย ขี้ร้ายอีหลีเบิ่งเนี่ย ทางสัญจรไปทางการคมนาคมการเกษตร พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไว้เนี่ย โอ้ย ขี้ร้ายอีหลีเนาะนี่เนาะ จักเป็นจั่งซี้ มาเบิ่งเพิ่นดำนาครับ คือดำหล้าแท้เนาะบัดนี้เนาะ ฮะ โอ้ นางามบ่เย้ย โอ้ นางามมันก็เลยเป็นจั่งซั้นล่ะติ โอ้ย ผมก็ว่าอยู่ดอก เอาพันธุ์หยังเนาะ พันธุ์บักเตี้ยบ่เนี่ย โอ้ย พันธุ์ลืมผัว บ่แม่นอีเหล้าแตกบ่ โอ้ย บ่แม่นอีเหล้าแตก พันธุ์ลืมผัวติ โอ้ย ดำแล้วลืมขว พ่อใหญ่ควรยากอยู่ <laughs> ปันอ้อยสุพรรณบุรี บ่แม่นอ้อยสุพรรณบุรี อ้อยอู่ทอง เฮ็ดจั่งใดเนาะกลับบ้าน <laughs> เฮ้อ โอ้ย เอาอีหยังหั่นน่ะ เอาอันอู่ทองบ่น่ะ อู่ทอง 5 บ่ โอ้ ประกาศขายพันธุ์บ่ โอ้ย ขายพันธุ์ไร่เท่าใด อันงานเท่าใด โอ้ งานหนึ่งบ่ โอ้ สองงานบ่ คืออยู่หั่นน่ะเหรอ โอ้ ไร่หนึ่งเท่าใด 20,000 ปาด ความหนาแน่นบรรจุได้จักตันเนาะนี่เนาะ แม่นบ่ บ่ได้ 20 กว่าตันอยู่บ่ โอ้ บ่ได้ต้องการบ่ติ อู่ทอง 5 อู่ทอง 5 อันบ่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว โอ้ เบิ่งเพิ่นดำนา เขาอันลืมผัวว่าติ
ทางหลังอันเขาคุณเตี้ยนั่น ทางหลังน้อยๆ นั่นน่ะ
โอ้ นี่บ่ เขาอันบักเตี้ยนี่บ่ เขาบักเตี้ยเขารอขี้แลได้ อยากได้แต่หนูนา โอ้ แม่ใหญ่หนูนาว่าซั่น โอ้ แม่ใหญ่หนูนา อยากได้แต่แม่ใหญ่หนูนา พ่อใหญ่พี่น้อง อยากได้แต่แม่ใหญ่หนูนาว่าซั่นว่าเลยก็อยู่นำกันเลย อยู่กับนานี่แหละ โอ้ พ่อใหญ่เตี้ยกับแม่ใหญ่หนูนา บ่ เอาไปทางใด มีสามคนนี่บ่ หมดแล้วบ่เนี่ย เหลือเท่านี้บ่ บ่ โอ้ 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 ปล่อยปลาบ่ปีนี้ บ่ปล่อยเลยติ เอาอยู่ไสก็เห็นพากันจ่องอยู่ทางใดก็ โอ้ ดับแล้วบ่ มันบ่มีน้ำบ่ โอ้ ขาดตลาดติ เดี๋ยว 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 หารถตู้ก่อน ใจเย็น สิหารถตู้พาไป โอ้ ของข่อยก็ดับคือกัน บ่ไหวเลยวะ เปลี่ยนแปลงใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ หันมาเป็นพ่อค้าก่อนเดี๋ยวนี้ โอ้ บ่ไหวแล้ว ขาดพ่อค้า พ่อค้า เอ้า ท่ออิหยังนี่เอ้ย ท่ออะไรครับเนี่ย
ท่อปล่อยน้ำ
ท่อปล่อยน้ำบ่ โอ้ย นึกว่าน้ำบาดาล น้ำบาดาลนี่ 3 นิ้วนี่เนาะ โอ้ย ผู้ใดสิมาเจาะให้เจ้าว่าซั่นดอกว่า ผู้ใดมาเจาะให้น้ำการเกษตรบ่ เฮ็ดจั่งใดนี่ ถนนนี่ เฮ็ดจั่งใดนี่ สิประกาศให้บ่นี่ โอ้ย สจ.เลยบ่ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ สิบ่ทำงาน สจ. สิบ่ทำงาน อบต. เนาะ สิบ่ขี้เดียดข่อยบ่ แต่ยากันยุงบ่ฉีดให้ข่อยอยู่ พ่น พ่อใหญ่ควร <laughs> พ่น โอ้ พ่นควรยังบ่พ่นให้ข่อยอยู่ เขาฉิวข่อยแฮงอยู่เดี๋ยวนี้ จะเป็นจั่งใดเหรอ มีปลาบ่นี่ยาย บ่มีปลาบ่เนี่ย โอ้ย ไม่ได้สักตัวเลยบ่ ปลาลูกคอกก็ไม่มี ปลาลูกคอกก็ไม่มีบ่ ปลาลูกคอก ปลาช่อนก็ไม่มี ปลาชะโดก็ไม่มี ครับ พุ้น พุ้น ปลาชะโดอยู่พุ้น <laughs> หาพยาบาล อ๋อ ครับผม เอา ประกาศนี่เพิ่นก่อนนี่ ประกาศนี่เพิ่นก่อนนี่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเส้นทางนี่ก่อน เส้นทางการคมนาคม พ่อแม่พี่น้อง เส้นบ้านท่าสามัคคี บ้านท่าสามัคคี สู่บ้านน้อย บ้านพ่อใหญ่โพเขิน พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่สุริยัน สุริยันครับผม เว้นสุริยันผู้ดีนะครับ สุริยัน สุริยันเนาะ เพิ่นขี่กะขี่โม่อยู่น่ะ พ่อใหญ่ก็ได้เนาะ บ่ลงจักเทื่อ พ่อใหญ่จ้อยก็คือกันครับผม นี่เบิ่งแน่ เบิ่งนี่ นี่ อันนี้กับกรมการปกครอง กับกรมการพัฒนาคนละรูปแบบกันครับผมนี่เนาะ เส้นทางนี่ก็ฝากไว้แน่ครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่จักจั่งใดเนาะ ว่าสิให้เพิ่น เพิ่นบอกว่าเอา สจ. มาเบิ่งแน่ว่าซั่นว่า อบต. บ่มีปัญญาแล้วว่าซั่นว่า พ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่ โอ้ หลุมซอมแชงนี่พ่อแม่พี่น้อง จักสิลงไปจั่งใดบัดนี้ ย่างไปจั่งใดก็ถืกจะขี้ตมพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาเบิ่งแน่เด้อนี่เด้อ ฝากหน่วยงานเพิ่นมาเบิ่งแน่ครับผม อยู่หน้าบ้านคือกัน เฮ็ดพอกลืดนี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดพอแล้ว เฮ็ดพอผ่าน เอาส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเด้อย่างไปย่างมา โอ้ย ขี้ตมติดเติบเกือบหมดแล้ว คนกรุง คนเมืองกรุง คนเมืองหลวง พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นของหลวงเด้อ อันนี้บ่แม่นของหลวง พ่อแม่พี่น้อง เส้นทางชนบท เอาขึ้นไม้ไฟมาไปพ่อแม่พี่น้อง เอามีตีเส้นนำนี่เด้อ ได้แต่บ้านดงบางเลย ขี้เดียดแฮง เอาแต่เจ้าของว่าซั่นว่าพ่อแม่ เอาส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง เสาไฟก็บ่มี โอ้ย หามเอ้ย เอาส่ำนี้ละ ดานบ่ได้ดอกครับผม เอาส่ำนี้ละครับผม ต่อปากหมาคลิปนี้ครับผม